สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ knowledge land นะคะ และใน knowledge land เราก็จะมาพูดถึงปัญหาผมร่วงค่ะ ปัญหานี้พบได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิงนะคะ และเป็นปัญหาทั่วโลกเลยค่ะ ทุกคนก็เป็นกันค่ะ ไม่ว่าจะร่วงมากหรือร่วงน้อย ทุกคนก็ผมร่วงกันหมดเลยค่ะ สาเหตุของการที่ผมเราร่วงนะคะ เป็นเพราะว่าร่างกายเราขาดไอรอนและขาดแคลเซียมค่ะ ซึ่ง2อย่างนี้ก็สามารถพบได้ในอาหารนะคะ คุณสามารถทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในทุกๆวัน เพื่อที่จะช่วยได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเรามีวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งมาให้ค่ะ สูตรของเราสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ในครัวเรือนทุกบ้านเลยค่ะ หรือถ้าไม่มีก็สามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะคะ มีขายค่ะ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ 1 กรัมของเมล็ดฟักทองค่ะ อย่างที่2จะเป็นอัลมอนด์ 5 เม็ดนะคะ และอย่างที่3จะเป็นวอลนัท 1 เม็ดค่ะ เอาทั้ง3อย่างนี้มารวมกันและใส่เข้าไปในแก้วนะคะ เทน้ำดื่มเข้าไปค่ะ และแช่ไว้สำหรับ1คืนค่ะ พอตอนเช้าคุณตื่นมาให้คุณรับประทานอาหารเช้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดื่มน้ำนี้พร้อมกับกินสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นเข้าไปด้วยค่ะ ให้ทำซ้ำแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ แล้วผมของคุณก็จะไม่ร่วงอีกต่อไปค่ะ ไม่ใช่แค่ผมไม่ร่วงนะคะ แต่ผมใหม่ที่จะขึ้นมาก็จะแข็งแรงแล้วก็ดกดำสวยเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ